ไม่มีแล้ว เพราะว่า บอทไม่ได้เก็บแล้ว
หมี10ตัว
หูมันเยอะเกิน
ได้ yellow herb ค่ะ ปาพี่โฮมไปล่ากัน
เออ ตีกล่อง
เฮ้ยออฟมึงมีเหรอ มีสัตว์ตั้งอันหนึ่ง
กด auto ตีมันไม่ยอมตีว่ะ
อันหนึ่งเลยนะ
นั่นนะ10 ล้อเดี๋ยวตีดิ
กดอะไรไม่ได้เลย
มีแต่ red herb เพียบเลย500กว่าอัน
ช่องตัวละครก็
green herb อีก600อัน
เอาที่เพชรอะ
yellow herb มี1อันเนี่ย ทำไม
เออตีไว้กล่องมานั่นแหละ กดรัว เออ
<laughs>
auto มันไม่ตีกล่อง
พี่พงษ์มี shell ให้
ตีเว้ยตีเนี่ยกด auto เว้ย
มี500กว่าอันอ่ะพี่
<laughs> รถ10 ล้อทำงาน
มี shell 10อันใช่ป่ะ
นั้นมันลดป่ะ
มี shell แล้วผัดป่าตั๊กแตน
<laughs> พรุ่งนี้
โอ้โหกล่องมันไม่ลดเลย
yellow herb
ลดเลยว่าค่อยๆลด
มันไม่ยอมไปมึงไม่เห็นนะเนี่ย
ที่ไหนดอกเหลืองมีเยอะบ้างเนี่ยแต่ไปตี
หายไปแล้วพี่เต้ยออกมา
สีอยู่ที่ไหน
ใครจะออกอะ
พี่เต้ยเอาสัตว์เลี้ยงมา
ลงใต้ก่อน
มันเริ่มมันลดนะเว้ย
อ๋อ
ไม่ได้
ทำได้ดี
โอ้โหรถกระจึงหนึ่งเลยครับเว้ย
อันนี้เปีย